Golden Angel สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาดูดวงให้กับชาวราศีสิงห์ประจำเดือนกุมภาพันธ์ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีสิงห์นั้นจะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้างนะไพ่ยิปซีไม่เคยตอบเอาใจใครไม่เคยโกหกใครไพ่ยิปซีมีความลึกลับในตัวของเขาเองนี่เป็นการดูดวงแบบรวมๆนะคะไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวนะก็จะไล่เรียงจากอดีตนะคะปัจจุบันอนาคตพร้อมกับสรุปไพ่ในช่วงท้ายให้กับชาวราศีสิงห์ด้วยนั่นเองนะคะไพ่ใบแรกในอดีตของชาวราศีสิงห์ค่ะห้าดาบหนึ่งถ้วยหกถ้วยเด็กถือถ้วยและก็ต่อมาด้วยแปดเหรียญนั่นเองนะคะไล่เรียงที่ไพ่ใบแรกเลยในอดีตของชาวราศีสิงห์นั้นได้ไพ่ห้าดาบหมายความว่าในความรักความสัมพันธ์ที่ผ่านมานั้นมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนั้นค่อนข้างที่เป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองสูงหรือค่อนข้างที่จะเป็นคนที่มีอัตราสูงนะคะนะหรือเรียกได้ว่าเวลาทะเลาะกันหรือไม่เข้าใจกันนะอย่างนั้นอย่างนี้จะชอบประชดประชันกันแหนบแนมกันนะคะแทนที่จะหันหน้าเข้ามาคุยพูดคุยกันด้วยเหตุผลแต่ก็เกิดการทะเลาะกันแบบ ต้องการที่จะเห็นความเหนือกว่าของแต่ละฝ่ายหรืออีกฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งพยายามที่จะอยากจะเอาชนะคู่ของตัวเองอะไรประมาณนั้นเลยนะคะเธอก็แรงฉันก็แรงนะคะเหมือนไฟกับไฟหรือว่าไฟกับลมหรืออะไรประมาณนี้นะคะนะไม่ใช่แบบไฟกับน้ำนะคะบางคนเนี่ยอาจจะเป็นแบบเป็นไฟกับไฟนะคะต้องหาคนที่เป็นไฟและอีกคนหนึ่งเป็นน้ำนะคะถึงจะไปกันได้นะคะถึงจะศีลเสมอกันนะคะเพราะว่าคนหนึ่งใจร้อนคนหนึ่งก็ใจเย็นนะคะถึงจะเข้ากันได้นั่นเองนะคะอันนี้ก็เป็นไพ่ประมาณว่าค่อนข้างเป็นความรักความสัมพันธ์ที่ toxic อ่ะมันเหนื่อยมันมีความอยากจะเอาชนะเขาอยากจะเอาชนะคุณหรือคุณอยากจะเอาชนะเขาเวลาทะเลาะกันก็แนบแนมกันประชดประชันกันต่อมาเป็นไพ่หนึ่งถ้วยในอดีตของชาวราศีสิงห์ไพ่ใบนี้สำหรับคนที่มีคู่อ่ะถือว่าดีนะนะคะถือว่าดีหมายความว่ายังไงอาจารย์เพิ่งบอกไปว่าเป็นไพ่ห้าดาบที่แบบประชดประชันกันใช่ไหมแต่มีบางคู่ที่คบกันในช่วงอดีตที่ผ่านมาแล้วรู้สึกว่าเอ๊ะเขามาเติมเต็มในส่วนที่ขาดหายไปนะคะนะอันนี้คือบางคู่นะเพราะว่าอีกคู่หนึ่งคู่หนึ่งที่อาจารย์กล่าวไปแล้วที่เป็นไพ่ใบแรกนั้นคู่นั้นค่อนข้างที่จะแข่งแย่งค่อนข้างที่จะแบบเอาชนะกันแต่ว่าคู่ที่สองเนี่ยนะคะของชาวราศีสิงห์คู่นี้เวลาที่คุณสองคนอยู่ด้วยกันเหมือนมาเติมเต็มซึ่งกันและกันนะคะเหมือนแบบ เขาเข้ามาเกื้อหนุนนะคะทำให้ชีวิตคุณดีขึ้นหรือมีโชคนำโชคลาภความโชคดีมาให้กับอีกฝ่ายหนึ่งอะไรประมาณนี้นะคะบางคนถ้ามีการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงหรือให้แฟนหรือคนรักนั้นไปซื้อหรือไปเสี่ยงโชคให้ก็มีโอกาสที่จะโชคดีในช่วงอดีตที่ผ่านมาไปแล้วนั่นเองนะคะในเรื่องของการได้รับโอกาสคุณได้รับโอกาสดีๆนะคะจากการที่มีความสัมพันธ์ที่ดีนะคะมี connection ที่ดีก็ได้เช่นเดียวกันนะคะอาจจะ connection จาก ฝ่ายแฟนหรือคนรักของเราคอยเกื้อหนุนช่วยเหลือคุณอะไรประมาณนี้นะถือว่าคู่ที่สองนี่ดีกว่าคู่แรกเลยนะ จริงๆนะต่อมา ต่อมาเป็นไพ่หกถ้วยสำหรับไพ่ใบนี้เป็นความรักต่างวัยของชาวราศีสิงห์นะคะมีความรักต่างวัยถึงแม้เขาจะอายุน้อยกว่าคุณมากๆหรือมากกว่าคุณมากๆไปเลยก็ตามมันไม่ใช่ช่องว่างในความรักความสัมพันธ์ของคุณทั้งสองคนเลยนะคะแต่กลับมีความเข้าอกเข้าใจกันมีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ช่วยเหลือเกื้อกูลกันเป็นภาพที่น่ารักมากๆนะสำหรับไพ่ใบนี้อาจารย์บอกเลยนั่นเองนะคะนะแล้วก็บางทีอาจจะมีระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้องบางทีเขาจะต้องไปทำงานไกลนะคะต่างถิ่นต่างจังหวัดนะคะหรือเขาอาจจะต้องไปทำงานไกลถึงต่างประเทศอะไรประมาณนี้แต่ระยะทางหรือว่าระยะห่างแบบในเรื่องของ เวลาหรือในเรื่องของระยะทางในเรื่องของอายุไม่ได้มีอุปสรรคปัญหาเลย สำหรับคู่ที่สามนี่ค่อนข้างเป็นความรักต่างวัยที่เข้าเข้าใจกันเป็นอย่างดีเกื้อหนุนช่วยเหลือเกื้อกูลกันถือว่าเป็นภาพที่น่ารักมากๆนั่นเองนะคะ บางคนอาจจะพัฒนาความสัมพันธ์จากการที่แบบ คบหาหรือรู้จักกันมานานในในฐานะของรุ่นพี่รุ่นน้องอะไรประมาณนี้จนก่อเกิดเป็นความรักกลายเป็นความรักในที่สุดอะไรประมาณนี้ก็ได้เนาะ มาดูนะคะคู่ต่อไป คือชาวราศีสิงห์คนใดในช่วงอดีตที่ผ่านมาที่คบหาดูใจกับคนที่อายุน้อยกว่าคุณนะคะถึงแม้เขาจะอายุน้อยกว่าคุณนะเขามีความรักความหวังดีที่มอบให้กับชาวราศีสิงห์เต็มเปี่ยมเลยนะนะเขาคอยดูแลเอาอกเอาใจใส่หรือ คนที่อายุน้อยคนนี้นะคะเขาอาจจะแอบปลื้มแอบชอบแอบรักแอบหวังดีกับชาวราศีสิงห์มานานจนวันหนึ่งคุณสองคนได้มาคบหาดูใจกันนะคะมันจึงยังมีความรักที่อบอวลไปด้วยความรู้สึกดีๆอยู่นั่นเองนะคะถือว่าเป็นภาพที่น่ารักอย่างหนึ่งเลยนะคะ และคนที่มีบุตรบริวารลูกหลานของชาวราศีสิงห์ในช่วงอดีตที่ผ่านมานั้นเป็นคนที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเวลาทำอะไรเขาจะโฟกัสในสิ่งที่เขาทำนะคะแล้วเขาเป็นคนที่เป็นเด็กที่จิตใจดี นะคะ มีความรู้สึกดีๆ จิตใจดีเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กับคนนั้นคนนี้นะคะ โดยไลฟ์สไตล์ของเขานะ เด็กคนนี้น่าจะเป็นเด็กที่แบบรักงานศิลปะ รักงานดนตรี รักงานบันเทิงนะคะ ชอบเป็นคนที่ entertain คนอื่น หรือทำให้คนอื่นมีเสียงหัวเราะมีความสุขอะไรประมาณนี้นะคะ ต่อมาเป็นไพ่ใบสุดท้ายในช่วงอดีตของชาวราศีสิงห์ได้ไพ่แปดเหรียญนั่นเอง คุณมีความขยันขันแข็งและคุณเป็นคนที่มีฝีมือและก็มีความสามารถนะสำหรับชาวราศีสิงห์หลายคนเลยนะคะ คุณบางทีคุณอาจจะมีงานมากกว่าหนึ่งงานด้วยซ้ำไปนะคะในช่วงสมัยนี้ไม่งานเดียวมันคงไม่ไหวแล้วแหละนะคะมันต้องมีมากกว่าหนึ่งงานบางคนอาจจะมีงานประจำอยู่แล้วอาจจะมีงานออนไลน์ออกมาด้วยงานอดิเรก หรืองานอะไรที่ต้องใช้ฝีมือความสามารถอะไรเงี้ยชาวราศีสิงห์ทำได้ดีมากๆนั่นเองงานที่ต้องได้โชว์ฝีมือของคุณนะคะ คุณนอกจากจะมีพรสวรรค์แล้วยังมีพรแสวงร่วมมาด้วยนะอย่างนี้ทำให้คุณนั้นประสบความสำเร็จได้ไม่ยากเลยนะคะมีความอดทนเป็นที่ตั้งด้วยนะคะ โอเคไพ่ในอดีตของชาวราศีสิงห์ส่วนมากก็จะคบหาดูใจกับชาวธาตุลมนะคะธาตุน้ำแล้วก็ธาตุดินด้วยนะ ต่อมาจะเป็นไพ่ในปัจจุบัน ให้กับชาวราศีสิงห์ค่ะ ไพ่ปัจจุบันใบแรกนะ จะเป็นอะไรเอ่ย โอ้โห โอเค King of Pentacles สองไม้ เก้าถ้วย The Emperor และก็ต่อมาด้วย สิบไม้นั่นเองโอเค สำหรับไพ่ใบแรกในช่วงปัจจุบันของชาวราศีสิงห์นะคะโดยเฉพาะผู้หญิงชาวราศีสิงห์นั้นมีโอกาสที่จะได้คบหาดูใจกับคนที่อายุมากกว่าคุณหรือเขามีหน้าที่การงานที่ค่อนข้างมั่นคงแล้วในช่วงนี้อาจจะเป็นเจ้าของกิจการเจ้าของธุรกิจเป็นหัวหน้าเป็นระดับ ผู้จัดการหรืออะไรประมาณนั้นเลยนะคะคือฐานะเขาเป็นคนที่ฐานะดีคนหนึ่งเลยสำหรับคนคนนี้นั่นเองแล้วเขาเป็นคนที่แบบพร้อมที่จะ support พร้อมที่จะเป็นสายเปย์ดูแลสาวๆชาวราศีสิงห์ได้เป็นอย่างดีด้วยในกรณีนี้นั่นเองนะคะหรือจะมีผู้ใหญ่ที่เป็นเพศชายที่คุณให้ความนับเคารพนับถือนั้นจะให้ความช่วยเหลือนะคะผู้หญิงชาวราศีสิงห์ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะกรณีต่อมาคือผู้ชายชาวราศีสิงห์นะคะในช่วงนี้คุณเป็นคนที่แบบ มีงานหรือทำอะไรนี่ค่อนข้างเยอะนะคะที่ทำมีงานประจำอยู่แล้วอาจจะมีงานธุรกิจของตัวเองด้วยหรือเป็นเจ้าของกิจการเป็นหัวหน้าสายงานนั่นนี่ช่วงนี้ก็ค่อนข้างเยอะในเรื่องของการทำงานนะคะทำให้มีเงินนะคะมีทั้งเงินเก็บมีทั้งเงินลงทุนนั่นนี่นะผู้ชายชาวราศีสิงห์น่าอิจฉาตรงนี้นั่นเองนะ ในส่วนนี้นะคะเวลามีความรักผู้ชายชาวราศีสิงห์จึงมองหาคนที่แบบ ไม่ได้รักคุณแบบทรัพย์สินเงินทองของคุณไม่ได้รักคุณแค่หวังเพื่อผลประโยชน์อะไรจากคุณนะคุณต้องการความรักแบบจริงๆนะคะอะไรประมาณนี้นะคะหลังจากพิสูจน์ความรักแท้แล้วคุณพร้อมที่จะ support พร้อมที่จะเปย์พร้อมที่จะดูแลสาวๆชาว ราศีต่างๆที่จะเข้ามานะคะของผู้ชายชาวราศีสิงห์นะ ชาวราศีสิงห์ส่วนมากแล้วนะคะคือเสียเงินไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้นี่คือเรื่องจริงเลยนะนะคะอะไรก็ต้องเต็มที่อะไรต้องเป๊ะอะไรต้อง perfect อะไรต้องเนี้ยประมาณนี้เลยนะ ต่อมา ก็คือไพ่สองไม้นั่นเองในช่วงปัจจุบันของชาวราศีสิงห์นั้นมีบางคนมีการติดต่อสื่อสารกับชาวต่างชาติหรือมีการยุ่งเกี่ยวกับ ต่างชาติต่างภาษานะคะมีการติดต่อสื่อสารกันหรือทำงานเกี่ยวกับการโลจิสติกขนส่งส่งออกนอกประเทศหรืออะไรประมาณนี้ถ้าเป็นส่วนใหญ่นะคะบางคนมีคู่นะคะก็มีการติดต่อสื่อสารกับชาวต่างชาติหรือกำลังคุยคุยคบคบคุยคุยกันอยู่ก็ได้เช่นเดียวกันในกรณีนี้บางคนก็มีการท่องเว็บเดทเข้าแอปพลิเคชันหาคู่นั่นนี่อยู่ในตอนนี้ก็มีการติดต่อสื่อสารกันอยู่ก็มีหลายคนเช่นเดียวกันนะคะนะบางที มีการวางแผนอนาคตหรือเขานะคะกับคุณมีการวางแผนอนาคตร่วมกันว่าวันหนึ่งนะถ้าเราเป็นแฟนกันหรือแต่งงานกันเราจะย้ายไปอยู่ประเทศของคุณนะหรือย้ายไปอยู่ประเทศของฉันนะอะไรประมาณนี้อันนี้คือเป็นการพูดคุยในเรื่องอนาคตร่วมกันก็ได้นะคะต่อมาเป็นไพ่เก้าถ้วย ใบนี้นะคะเป็นไพ่เพศที่สามอาจจะเป็นตัวชาวราศีสิงห์เองที่เป็นเพศที่สามหรืออาจจะเป็นคู่รักหรือคู่กรณีของชาวราศีสิงห์ก็ได้ที่เป็นเพศที่สามนั่นเองนะคะในความรักความสัมพันธ์อาจารย์รู้สึกว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนั้นมีความมั่นคงมั่นใจในตัวของคนรักหรือความรักครั้งนี้มากๆนั่นเองนะคะมีการดูแลเอาอกเอาใจใส่กันเป็นอย่างดีโดยเฉพาะคนที่เป็นเพศที่สามเนี่ยนะคะให้ความสำคัญกับในเรื่องอาหารการกินนะคะร้านไหนดีร้านไหนอร่อยอาอาหารอะไรดีๆก็อยากจะทำให้แฟนกินหรืออะไรประมาณนี้ให้ความสำคัญกับในเรื่องอาหารการกินนั่นเอง แล้วไพ่ใบนี้อาจารย์อยากจะเตือนสาวๆชาวราศีสิงห์นิดนึงนะคะอาจคุณอาจจะไปยุ่งเกี่ยวกับคนที่มีเจ้าของแล้วหรือมีครอบครัวแล้วเข้ามาได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะเพราะว่าเห็นไพ่ถ้วยเยอะๆแบบนี้นะคะคุณมีเสน่ห์โดยเฉพาะกับคนที่มีเจ้าของแล้วหรือมีครอบครัวแล้วนะคะอันนี้ต้องดูดีๆด้วยนะคะว่าเขานั้นโสดจริงโสดปลอมหรือว่าอะไรยังไงนะสาวๆชาวราศีสิงห์นะคะ ต่อมาเป็นไพ่ The Emperor เป็นไพ่ประจำราศีเมษนะมีชาวราศีสิงห์ที่เคยคบหรือกำลังคบกับชาวราศีเมษอยู่ก็ได้เช่นเดียวกันในกรณีนี้สาวๆชาวราศีสิงห์อาจารย์รู้สึกว่ามีเกณฑ์มีโอกาสแบบร้อยละ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยที่จะได้คบหาดูใจกับคนที่เป็นชาวต่างชาติต่างภาษาต่างศาสนาและต่างวัฒนธรรมด้วยนะคะ เขามีความเป็นผู้ใหญ่นะบางทีเขาอาจจะอายุเยอะกว่าคุณด้วยซ้ำไปนะในกรณีนี้ชาวต่างชาติแบบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ แล้ว ด้วยความที่เขา เป็นผู้ใหญ่บางทีเขาอาจจะมีคำแนะนำนั่นนี่นะคะ บางทีก็อาจจะมีความจู้จี้จุกจิกหรืออะไรประมาณนี้นะคะชาวสาวชาวราศีสิงห์ก็ปรับความเข้าใจกันไปว่าเขาโอ้ด้วยการที่เขาอาจจะผ่านโลกมาเยอะเนาะเขาอยากให้เราได้รับสิ่งดีๆเขาจึงแนะนำเราอย่างนั้นอย่างนี้อะไรประมาณนี้นะคะก็ให้เขาเข้าใจเขาในตรงนี้ด้วยนั่นเองนะร้อยละเปอร์เซ็นต์ที่เหลือสาวๆชาวราศีสิงห์อาจจะคบหาดูใจกับหนุ่มๆที่เป็นประเทศเดียวกันหรือชาติเดียวกันก็ได้นะคะแต่เขามีหน้าที่การงานค่อนข้างที่น่าเกรงขามหรือมีอำนาจอยู่พอสมควรนะคะอาจจะเป็นทหารตำรวจนะคะยศค่อนข้างใหญ่ยศค่อนข้างมียศเลยนะคะอาจจะเป็นนักการเมืองท้องถิ่นนะคะ ผู้ว่าราชการจังหวัดหรือนายอำเภออะไรประมาณนี้นะคะนี่คือ power ในความน่าเกรงขามในอาชีพการงานของผู้ชายเหล่านั้นนั่นเองต่อมาผู้ชายชาวราศีสิงห์นะคะ คุณอยากจะแสดงความมี power นะคะอยากจะเป็นช้างเท้าหน้าถ้าเกิดว่าคุณเป็นหัวหน้าครอบครัวหรืออะไรเงี้ยอยากจะให้ภรรยานั้นเป็นช้างเท้าหลังแล้วคุณจะรู้สึกว่าตัวเองนั้นเป็นคนที่ควบคุมเกมเป็นคนที่ควบคุมอะไรหลายๆอย่างอะไรประมาณนี้แสดงถึงความเป็นผู้นำอันนี้ผู้ชายชาวราศีสิงห์จะชอบมากๆนั่นเองจะไม่ชอบผู้หญิงที่มาข่มคุณหรืออะไรประมาณนี้จะไม่ชอบเลยนะคะจะคบกับผู้หญิงเหล่านั้นได้ไม่นานนะคะถ้าผู้หญิงเหล่านั้นจะมาข่มคุณหรืออะไรเงี้ยคุณต้องเป็นผู้นำเท่านั้นนะคะอะไรประมาณนี้เลยนะ ต่อมาไพ่ใบสุดท้ายในช่วงปัจจุบันของชาวราศีสิงห์ได้ไพ่สิบไม้ ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนั้นแบกรับความรักนะคะที่แบบ มันค่อนข้างหนักอกหนักใจอะทำไมมีเรื่องให้แบบต้องแบกรับขนาดนี้เลยเหรออะไรเงี้ยนะคะ บางทีอาจารย์รู้สึกว่าไม่ไหวยังบอกไหวเลยนะฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะที่บอกอาจารย์ผ่านตัวไพ่ใบนี้และก็รู้สึกว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนั้น มีการประคับประคองความรักความสัมพันธ์เอาไว้อยู่นะคะมีการรั้งหรือประคับประคองเอาไว้ว่าให้ความรักของเรามันยังคงอยู่มันยังเป็นแบบนี้ได้ไหมอะไรประมาณนี้นะคะ นะเหมือนมันจะไปรอดไม่ไปรอดแต่ก็พยายามประคับประคองอยู่อะไรเงี้ยแต่อีกฝ่ายนึงรู้สึกว่าจะชิวๆนะแต่พอมาดูอีกฝ่ายนึงพยายามพยายามประคับประคองพยายามพยายามรั้งพยายามที่จะเหมือนความรักครั้งนี้มันไม่เท่ากันความรักของเรามันไม่เท่ากันอะไรประมาณนั้นเลยหรือชาวราศีสิงห์หลายคนนะคะแบกรับทั้งความรู้สึกหน้าที่การงานก็หนักอยู่แล้วในเรื่องความรักไหนจะต้องมาประคับประคองอีก มันมีเรื่องค่อนข้างหนักอกหนักใจนะในช่วงนี้ยังไงอาจารย์ก็เอาใจช่วยนะคะให้ผ่านพ้นช่วงปัจจุบันนี้ไปนะคะ โอเคช่วงปัจจุบันของชาวราศีสิงห์ส่วนมากก็จะคบหาดูใจกับชาวธาตุดินนะคะธาตุไฟธาตุน้ำราศีเมษด้วยนะ ต่อมาจะขอดูไพ่ในอนาคตอันใกล้ที่ถึงนี้นะคะให้กับชาวราศีสิงห์ก็คือในเดือนกุมภาพันธ์ค่ะ ไพ่ ใบแรกในเดือนกุมภาพันธ์นะ Queen of Wands แปดถ้วย The Star Wheel of Fortune และก็ต่อมาด้วย เจ็ดเหรียญนั่นเองนะ สำหรับไพ่ Queen of Wands ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้ของชาวราศีสิงห์นั้น อาจารย์เห็นว่าผู้หญิงชาวราศีสิงห์นั้นเป็นคนที่มองโลกในแง่ดีล่าเริงสดใสนะคะในช่วงนี้มากๆถือว่าเป็นเสน่ห์นะคะต้นๆของสาวๆชาวราศีสิงห์เลยด้วยความ friendly มองโลกในแง่ดีล่าเริงสดใสเนี่ยนะคะจึงมีคนเข้าหาคุณค่อนข้างเยอะโดยเฉพาะสาวๆที่ยังคงเป็นโสดอยู่นะคะและอีกกรณีหนึ่งถ้าสาวๆคนไหนนะคะ ไม่โสดแล้วหรืออะไรก็ตามมีคู่แล้วคุณก็มีโอกาสที่จะมีหนุ่มๆหรือคนนั้นเข้ามา ให้ความสนใจคุณเป็นอย่างมากเพราะว่าด้วยเสน่ห์ที่แบบล่าเริงสดใส friendly มองโลกในแง่ดีอะไรประมาณนี้นะคะมันก็อาจจะมีคนอื่นอยากเข้ามาทำความรู้จักอยากจะมา จีบหรืออะไรประมาณนี้ด้วยแต่ก็ต้องระวังด้วยสำหรับสาวๆคนไหนที่ไม่โสดแล้วนะคะ ส่วนมากแล้วในเรื่องของการทำงานคุณก็เป็นคนที่ทำงานแบบสบายๆนะสาวๆชาวราศีสิงห์นะคะในเรื่องของความรักก็สบายๆเช่นเดียวกันนะเป็นคนชิลๆล่าเริงสดใสมองโลกในความเป็นจริงอะนะคะต่อมาก็เป็นผู้ชายชาวราศีสิงห์นะคะคุณจะชอบหรือจะคบหาดูใจกับผู้หญิงที่แบบทำงานก็เก่งนะแล้วก็ ล่าเริงสดใสเป็นคน friendly มองโลกในแง่ดีหรือมองโลกในแง่ของความเป็นจริงอะไรประมาณนี้นะคะคุณจะชอบผู้หญิงประมาณนี้มากๆนั่นเองนะคะมีโอกาสที่จะได้เจอหรือถ้าเจอผู้หญิงคนนี้โอ้โหนี่สเปคเลยสำหรับหนุ่มๆชาวราศีสิงห์นะคะจะร้องว้าวนี่มันสเปคของฉันนี่นาอะไรประมาณนี้เลยนะคะต่อมาเป็นไพ่แปดถ้วย ในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนั้นเดินหันหลังให้กับอีกฝ่ายหนึ่งเรียบร้อยแล้วนะหรืออาจจะเป็นเพราะว่าอาจจะน้อยใจหรืออาจจะรู้สึกอีกฝ่ายหนึ่งไม่ให้ความสำคัญอีกฝ่ายหนึ่งปล่อยปละละเลยความรู้สึกมาเป็นเวลานานจนวันหนึ่งนะฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนั้นสามารถอยู่ได้ด้วยตนเองได้แล้วอ่ะฉันไม่ต้องพึ่งพาคุณฉันไม่ต้องอะไรทั้งนั้นฉันอยู่ได้ด้วยตัวเองแล้วอะไรประมาณนี้ฉันจึงหันหลังให้กับความรักครั้งนี้แล้วก็กลับมาโฟกัสกับตัวเองแต่เป็นการหันหลังหรือเป็นการเลิกกันแบบ คนที่บอกเลิกอ่ะในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้เป็นคนที่เจ็บที่สุด อาจารย์บอกเลยนะคะไม่ใช่คนที่ถูกทิ้งนะแต่เป็นคนที่เดินออกมาหรือเป็นคนที่บอกเลิกอ่ะเป็นคนที่เจ็บที่สุดนะคะทั้งๆที่ยังรักอยู่รักมากด้วยแหละนะแต่มันจำใจจำยอมที่จะต้องเดินจากมามันมีบางสิ่งบางอย่างที่เราสองคนมันไปกันไม่ได้อ่ะนะคะคุณจะเจอในกรณีแบบนี้ด้วยนะคะ ทำไมคนสองคนรักกันมากทำไมถึงต้องจบความสัมพันธ์คุณจะมีคำถามนี้เกิดขึ้นนะคะถ้าถ้าถ้าในสถานการณ์นี้เกิดขึ้นนั่นเองนะคะนะ บางคู่นะอาจจะเป็นความสัมพันธ์แบบมีระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้องอยู่ต่างจังหวัดกันต่างประเทศกันอะไรเนี้ยเวลาไม่เข้าใจทะเลาะกันมีปัญหากันก็ปรับความเข้าใจกันได้ยากอะไรหลายๆอย่างที่เป็นปัจจัย ต่อมาก็จะเป็นไพ่เดอะสตาร์เป็นไพ่ประจำราศีกุมนะมีชาวราศีสิงห์ที่เคยคบหรือกำลังคบกับชาวราศีกุมอยู่ก็ได้เช่นเดียวกัน อาจารย์บอกเลยคุณเป็นคนที่มีแสงสว่างมีออร่าในตัวเองค่อนข้างเยอะนะในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้นะดูเป็นคนที่มีสง่าราศีนะคะอาจจะเป็นคนที่มีความสุขแล้วก็มีประสบความสำเร็จในชีวิตของคุณนั่นเองนะคะอาจจะบางคนอาจจะไปสมัครสอบหรือบางคนอาจจะไปสมัครงานมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จไงชีวิตของคุณเลยแสดงออกทางสีหน้าทางบุคลิกนะคะดูเป็นคนที่มีออร่าขึ้นดูเป็นคนที่มี มีแสงไฟมีสปอตไลท์ส่องตัวคุณตลอดเวลามันอารมณ์ feeling ประมาณนั้นเลยนะคะก็ถือว่าเป็นไพ่ที่ดีอีกใบหนึ่งในเรื่องของความรักอาจารย์รู้สึกว่า คุณค่อนข้างที่จะเป็นคนใจเย็นในเรื่องความรักค่อยๆเป็นค่อยๆไปหรือว่าก็ถ้าใช่ก็ค่อยๆดูกันไปก็แล้วกันนะคะฉันเป็นคนใจเย็นฉันไม่ได้เปียบปุบปับ คอมมิตเมนต์เลยอะไรเงี้ยไม่ใช่นะคะก็ค่อนข้างใจเย็นนั่นเองนะคะบางทีอาจจะมีคนสองคนเข้ามาพร้อมกันในเวลาเดียวกันจึงทำให้คุณนั้นจะต้องใช้เวลาในการศึกษาดูใจหรือดูกันไปเนี่ยค่อนข้างเยอะ ต่อมา Wheel of Fortune สำหรับคนที่เจ็บไข้ได้ป่วยหรือไม่สบายนะคะ ป่วยออดออดแอดแอดในช่วงอดีตที่ผ่านมาในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้จะได้ข่าวดีหรือคุณนั้นจะมีอาการที่ดีขึ้นนะคะ หรือได้หมอที่แบบเฉพาะทางหรือเอ่อเชี่ยวชาญนะคะ มาดูแลคุณแล้วทำให้คุณมีอาการที่ดีขึ้นอะไรประมาณนี้ก็ได้ อันนี้คือเอ่อพลังของ Wheel of Fortune นั่นเอง สำหรับไพ่ใบนี้ก็บอกให้รู้ว่า สิ่งไหนก็ตามนะคะ ที่ชาวราศีสิงห์ได้เคยทำดีนะคะ ซื่อสัตย์นะคะ มีความรักที่ดีต่อแฟน ต่อสามี ต่อภรรยา หรืออะไรก็ตามเนี่ยนะคะ ถึงแม้ว่าสามีหรือภรรยาของคุณอาจจะเคยนอกใจคุณ หรือเคยทำให้คุณเสียเศร้าเสียใจผิดหวังอะไรก็แล้วแต่นะคะ ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะคุณจะรู้สึกว่าเขาได้รับผลกรรมนั้น เขาจะนึกถึงในสิ่งที่เขาเคยทำกับ ชาวราศีสิงห์นะคะนะคุณไม่คุณไม่ต้องทำอะไรเลยนะ เขาจะรู้สึกผิดของเขาเองนะคะ ในสิ่งที่เขาเคยทำ เคยนอกใจคุณ เคยทำอะไรให้คุณเสียใจอะไรประมาณนี้ เขาจะรู้สึกผิด เพราะว่าไพ่ใบนี้เป็นกงล้อแห่งโชคชะตา กงล้อแห่งเวรกรรม ใครที่ทำอะไรไว้ก็ได้รับสิ่งนั้นแหละ นะคะ โอเค ต่อมา เป็นไพ่ใบสุดท้ายในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ของชาวราศีสิงห์นะคะ คือไพ่เจ็ดเหรียญนั่นเอง คือในบางความสัมพันธ์ชาวราศีสิงห์นั้นไม่กล้าที่จะทุ่มเทความรักให้กับใครง่ายๆนะคะ ค่อนข้างที่จะรักษาความรู้สึกรักษาความรักของตัวเองไว้ค่อนข้างที่จะ เออเหมือนรัดเข็มขัดเลยอะเหมือนสร้างกำแพงให้กับตัวเองหรืออะไรประมาณนั้นเลยนะคะ ถ้าคุณไม่ใช่ ถ้าคุณไม่ได้รักฉันจริง ถ้าคุณ ไม่ได้จริงใจกับฉันจริงๆ ฉันก็ไม่สามารถที่จะมอบความรักความหวังดีของฉันให้กับคุณได้ ก็ถือว่าเป็นคนที่ประเมินหรือพิจารณาคนค่อนข้างเยอะในช่วงนี้นะคะนะคะ ก็ถือว่าเป็นไพ่ที่ดีนะ คือค่อยๆเป็นค่อยๆไปดีกว่า อย่าปุบปับเห็นว่าเขามาเอาอกเอาใจนิดหน่อยก็หลงละเลอหรือว่าคบกับเขาเลยอะไรเงี้ย คงจะไม่ใช่แล้วในช่วงนี้ชาวราศีสิงห์ก็เป็นคนที่พิจารณาหรือดูคนลึกเข้าไปอีกนั่นเองก่อนที่จะทุ่มเทใจก่อนที่จะรักใครนั่นเอง ในเรื่องของการลงทุนในเรื่องของการเก็บเงินชาวราศีสิงห์เริ่มที่จะเก็บเงินมากยิ่งขึ้น หรือเริ่มที่จะลงทุนให้เงินนั้นมันงอกเงยมากยิ่งขึ้นนะคะ ลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ ลงทุนในที่ดินหรืออะไรก็แล้วแต่ให้มันงอกเงย อันนี้อาจารย์ก็เห็นด้วยนะคะ นะคะโอเค นี่ก็เป็นไพ่ในเดือนกุมภาพันธ์ของชาวราศีสิงห์ส่วนมากก็จะคบหาดูใจกับชาวธาตุไฟ ธาตุน้ำ ราศีกุม แล้วก็ธาตุดินด้วย สรุปไพ่ให้กับชาวราศีสิงห์กันเลยนะ ไพ่ใบแรกนะคะ Knight of Cups The Emperor แล้วก็ต่อมาด้วย Eight of Cups นั่นเองนะคะ โอเคสำหรับไพ่เอ่อ Knight of Cups นะคะคือความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้จะมีคนเข้ามาในชีวิตของชาวราศีสิงห์คนคนนี้น่าจะเป็นคนที่มาจากทางไกลต่างถิ่นต่างที่ต่างแดนหรือต่างประเทศก็ได้นะคะเขาเป็นคนที่แบบไม่ได้โผงผางหรือไม่ได้แบบรีบเข้ามาจีบหรือทำความรู้จัก เขาจะค่อยๆมาเรื่อยๆนะคะเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะหรือประมาณว่าอาจจะเจอกันด้วยการบังเอิญเดินทางไปแล้วก็ไปเจอกันนะคะอาจจะเจอกันตามสถานที่การเดินทางไปเที่ยวคุณไปเที่ยวที่นั่นที่นี่หรือเขามาเที่ยวแล้วเขามาเจอคุณอะไรประมาณนี้นะคะจะเจอกันแบบนั้นมากกว่านะคะต่อมาก็จะไพ่ใบนี้นะผู้หญิงชาวราศีสิงห์อาจารย์บอกเลยว่าคุณนั้นเป็นคนที่รักสวยรักงามมากยิ่งขึ้นนะคะหรืออยากดูแลตัวเองมากยิ่งขึ้นบางคนอยากจะเปิดร้านเสริมสวยร้านความสวยความงามร้านทำเล็บร้านสปานั่นนี่นะคะในช่วงนี้คุณก็ทำได้เช่นเดียวกันนะเพราะว่าคุณให้ความสำคัญกับในเรื่องของความสวยความงามมากยิ่งขึ้นหรืออยากเห็นตัวเองดูดีมากยิ่งขึ้นด้วยถ้าเกิดว่า ผู้หญิงชาวราศีสิงห์คนใดอยากจะ มีบุตรนะคะอยากจะมีลูกไว้สืบสกุลมีโอกาสที่จะโชคดีเช่นเดียวกันเห็นไหมสัญลักษณ์ตรงนี้นะคะเป็นสัญลักษณ์ของการที่พร้อมที่จะเป็นแม่นะคะนะคะพร้อมที่จะให้กำเนิดลูกนะคะหรืออาจจะมีการตั้งครรภ์เกิดขึ้นก็ได้นะคะในช่วงนี้เดือนกุมภามีนาเมษาสามเดือนนี้มีโอกาสแล้วก็ ก็เขาเรียกว่าอะไรราบรื่นดีนะคะเหมาะที่จะตั้งครรภ์หรือเหมาะที่จะมีลูกด้วยเช่นเดียวกันในกรณีนี้ผู้ชายชาวราศีสิงห์มีนารีอุปถัมภ์นารีอุปถัมภ์อาจจะมาในรูปแบบของแฟนหรือว่าภรรยาหรือว่าแม่ก็ได้หรือเพศหญิงที่คุณให้ความเคารพนับถือที่เป็น backup ที่คอย support คุณในเรื่องของการเงินนั่นเองนะอาจจะประมาณนั้นต่อมา Eight of Cups นะคะคนที่มีคู่อยู่แล้วช่วงนี้ดีมากๆคู่ของคุณจะให้โชคให้ลาภให้ความโชคดีกับคุณนะคะถ้าใครชอบเสี่ยงโชคก็ให้คู่ให้คนรักของคุณไปซื้อไปหยิบให้ก็มีโอกาสที่จะโชคดีนะคะเหมือนว่าคู่ของคุณเข้ามาเติมเต็มในสิ่งที่ขาดหายไปของชาวราศีสิงห์นั่นเองนะคะโอเคไพ่ใบไหนที่เป็นพลังงานบวกก็ขอให้คุณเก็บไว้เป็นกำลังใจไพ่ใบไหนที่เป็นพลังงานลบก็ขอให้คุณเก็บไว้เป็นคำเตือนก่อนจากการฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ Golden Angel เราจะได้มีกำลังใจต่อไปนะคะวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ